สวัสดีครับ ผมแจ็คธนพลนะครับ วันนี้มาบุกบ้านของพระอาจารย์นะอาจารย์ต้อมเสรีนะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง Increase MAGIC HAIR ครับ มาฉีดให้ดูเลยจัดๆเลยว่าปิดผมบางอะแบบเนียบเนียบมันเป็นยังไงอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามมาเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ
ว่าไงกันดี
ขออนุญาตยืมยืมหัว
อ๋อ
<laughs> ฉีด
อ๋อเออ
ทดลอง Increase หน่อยอาจารย์ว่ามันปิดผมบางได้จริงไหมเนียนขนาดไหน
อิน อินคลิป เอ่ออินคลิปเมจิกแฮร์
นี่มันเป็น ใช่ครับ มันเป็นเซรั่มนะฮะ
อ่า
มันเป็นเซรั่มบำรุงผมด้วย แล้วก็ปิดผมบาง
อ๋อ
ผมขาวด้วย
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
มา มาดูก่อน ก่อนฉีดเป็นไง
มาดู เออ
นี่ อ่า เอาเลย ขออนุญาตพระอาจารย์นะฮะ
เอาเลยครับ ตามสบาย
สุดยอด
ครับ
อ่านี่พิสูจน์ให้เห็นจัดๆอ่ะ นี่ Increase MAGIC HAIR ครับ เนียนอย่างนี้ครับผม ปิดผมบางได้เนียนสุดยอด
ผมใช้อยู่นะครับ ผมเสรีรุ่งสว่างนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่า Increase MAGIC HAIR อันนี้เป็นซีรั่มนะครับ แล้วก็บำรุงเส้นผมปิด หนังศีรษะด้วยนะครับ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะ มันยังทำให้ผมขึ้นได้อีกนะครับ แล้วเดินทางไปไหนไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่ติดหมอน ถ้านอนไปแล้วไม่ติดหมอนนะครับ ผมนอนอยู่นะครับ ก็ไม่ติดหมอนนะครับ ก็ใช้เป็นประจำนะฮะ ถ้าใช้เป็นประจำแล้วมันจะดี รับรองได้เลยว่าท่านไม่ผิดหวัง Increase MAGIC HAIR
อ่า
จำให้แม่นนะครับมีมีขายที่ไหน
ครับ ดูได้เลยครับ ตามเพจแล้วก็ สื่อโซเชียลทั่วไป
คือเราจะลง YouTube ให้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ตามเพจของแจ็คธนพลนะครับ เบนซ์เสรีรุ่งสว่างนะครับ ใช้ดีครับ